สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเจอ 3 เหตุการณ์ในปีเดียวจากป่วยใกล้ตายลุกขึ้นสู้ก่อนบรรจุข้าราชการเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมในโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่โพสต์เล่าเรื่องราวชีวิตของตนเองที่พลิกผัน 3 ครั้งภายใน 1 ปีเปรียบเสมือนได้ตื่นจากฝันร้ายจากผู้ป่วยมะเร็งฮึดสู้ไปทำงานกรรมกรหาเงินประทังชีวิตก่อนที่จะได้บรรจุเป็นข้าราชการซึ่งเรื่องราวทุกอย่างเกิดขึ้นภายในปี 2563 โดยผู้โพสต์เล่าว่าได้เข้าใจว่าเวลาทุกวินาทีมีค่าก็เมื่อได้เจอกับตัวเองในขณะที่วันนี้ยังเป็นกรรมกรแบกหามและเป็นคนที่กำลังนั่งรอความตายแต่อีกวันชีวิตกลับหลุดพ้นอย่างกลับไปอยู่ในอีกโลกเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย3ภาพจำที่ทรงคุณค่า3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันในขณะที่ป่วยเป็นโรคร้ายที่ใครๆบอกว่ารักษาไม่หายนอนรอความตายอย่างเดียวแต่ก็ยังเลือกที่จะสู้ไปพร้อมกันด้วยการเป็นกรรมกรแบกหามแม้ต้องเจ็บปวดจากโรคแม้ต้องทุกข์กับสภาพชีวิตแต่เลือกที่จะอดทนทว่าชีวิตก็เหมือนละครจากคนป่วยใกล้ตายและเอาร่างกายที่ไม่ค่อยจะไหวไปยืนสู้แดดสู้ลมเพื่อให้มีเงินมาประทังชีวิตที่ยังเหลือเสื้อผ้าสกปรกเปื้อนโคลนตื่นเช้ามาอีกวันกลับตื่นมาอยู่ในห้องแอร์ใส่เสื้อผ้าดีๆเครื่องแบบเท่ๆโรคภัยไข้เจ็บคราบเหงื่อคราบน้ำตาหายไปในพริบตาหลายครั้งที่คิดว่ามันคือความฝันแต่มันคือความจริงแค่เสี้ยววินาทีเลือกที่จะสู้หรือจะถอยอาจเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปตลอดกาลอดีตจบลงในวัย 22 ปีและก้าวเดินต่อไปในโลกใบใหม่จนถึงปัจจุบันและไม่เคยอายไม่เคยปกปิดอดีตของตนเองขอเป็นกำลังใจให้นักสู้ทุกคนฉันเคยเป็นกรรมกรฉันเคยเป็นผู้ป่วยมะเร็งนอกจากนี้ผู้โพสต์ยังเผยอีกว่าปัจจุบันผมเป็นพนักงานราชการตามระเบียบพนักงานราชการก็ถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทหนึ่งสำหรับชีวิตผมข้างต้นได้แค่นี้ผมก็พอใจอย่างมากแล้วครับและโรคมะเร็งที่เป็นก็คือมะเร็งกระดูกที่มีเนื้องอกขนาด 4 เซนติเมตรที่กระดูกแขนปัจจุบันหายเป็นปกติแล้วแต่ยังต้องตรวจระวังทุกๆปีทั้ง 3 เหตุการณ์มรสุมชีวิตเกิดขึ้นในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันในปีเดียวกันและความเลวร้ายในชะตากรรมชีวิตทั้ง2เหตุการณ์คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมีแรงผลักดันลุกขึ้นมาสู้ใหม่จนเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือคือการสอบติดกรมสรรพากรได้มีชีวิตใหม่มาเกือบ3ปีแล้วครับซึ่งหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมและให้กำลังใจหนุ่มเจ้าของคลิปเป็นอย่างมากในเรื่องของการสู้ชีวิตและการมองโลกในแง่บวกขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ